ในยุค New Normal ทำให้เด็กๆใช้ชีวิตและทำกิจกรรมต่างๆผ่านทางสื่อออนไลน์มากขึ้น เช่น การเรียนออนไลน์ หรือการสั่งอาหารผ่านช่องทางออนไลน์ และส่ง Delivery เพิ่มขึ้น การทำกิจกรรมนอกบ้านและการออกกำลังกายลดลง ทำให้เด็กอาจเกิดภาวะน้ำหนักเกิน หรือโรคอ้วนในที่สุด ผู้ใหญ่หลายคนมักจะคิดว่าเด็กอ้วนคือเด็กน่ารัก น่ากอด แต่หารู้ไม่ว่าความน่ารักที่มาจากความอ้วนนั้นอาจไม่เป็นผลดีเท่าไหร่นัก จากสถิติพบว่าเด็กที่มีพ่อหรือแม่อ้วนจะมีโอกาสเป็นเด็กอ้วนเพิ่มขึ้น สี่ถึงห้า เท่า เทียบกับเด็กปกติ และจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบสาม เท่า ถ้าทั้งพ่อและแม่อ้วน เด็กที่เริ่มอ้วนตั้งแต่อายุน้อยๆก็ยิ่งมีโอกาสเป็นผู้ใหญ่ที่อ้วนมากขึ้น โรคอ้วนในวัยเด็กจะทำให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพตามมามากมาย ตั้งแต่ปัญหาสุขภาพกายไปจนถึงสุขภาพจิตที่ทำให้เด็กขาดความมั่นใจในตัวเอง และกลายเป็นโรคซึมเศร้า หากปล่อยให้เด็กอ้วนต่อไปเรื่อยๆ ในระยะยาวเด็กจะมีปัญหาสุขภาพมากมายตามมาเลยทีเดียวค่ะ
ถ้าเด็กไม่ค่อยเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาอีกการใช้ออกไปน้อย นะครับจากพลังงานที่ได้เข้าไปเด็กก็จะมีการสะสมเป็นไขมันอย่าลืมนะครับไขมันใต้ผิวหนังของเด็กเนี่ยนะในเด็กรุ่นใหม่เราจะพบเด็กอ้วนเยอะมีไขมันใต้ผิวหนังเยอะอันเนี้ยมันก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของสมองพัฒนาการของสมองทำให้สมองที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวเนี่ยมีพัฒนาการช้าลงก็จะมีผลต่อกระดูกและการเจริญเติบโตของร่างกายมีผลต่อฮอร์โมนต่างๆที่จะเข้ามากระทบกันเป็นลูกโซ่เลยพอหยุดเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนไหวน้อยลงเท่านั้นเองผลกระทบมันจะเกิดขึ้นกับการเจริญเติบโตของเด็กเยอะเลยนี้ยิ่งเราบำรุงด้วยอาหารจากพ่อแม่ที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจตรงนี้ก็ยิ่งทำให้ได้เข้าไปมากแต่ใช้ออกน้อยมันก็จะเหลือเก็บสะสมไว้เป็นไขมันในร่างกายแต่โดยธรรมชาติของคนเราก็อยากโอ้ลูกลูกอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงแต่จริงๆแล้ว ตรงนั้นไม่ใช่นะครับถ้ามันน้ำหนักตัวเกินไขมันมากเกินไปเนี่ยมันกลายเป็นผลเสียที่มันไม่ได้มีผลแต่แค่การเคลื่อนไหวหรือโครงสร้างร่างกายเนี่ยมันมีผลต่อการทำงานของสมองเลยนะครับต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีด้วย
นอกจากนี้แล้วโรคอ้วนยังส่งผลกระทบทางสุขภาพกับเด็กๆ ซึ่งอาจทำให้เกิดโรคและอันตรายต่างๆในเด็กขึ้นอีกมากมาย เช่น หนึ่ง เด็กนอนกรน ซึ่งฟังดูแล้วอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่จริงๆแล้วการที่เด็กๆนอนกรน อาจส่งผลให้เกิดภาวะหยุดหายใจขณะหลับ เด็กที่อ้วนจำนวนมากมักจะหายใจติดขัดเวลานอน หากเด็กอ้วนมากและหายใจติดขัดรุนแรง อาจส่งผลร้ายแรงจนถึงขนาดที่ว่าหยุดหายใจขณะนอนหลับก็เป็นไปได้ค่ะ สอง เบาหวาน ความดัน ไขมันเลือดสูงในเด็ก เด็กอ้วนจะมีภาวะต่อต้านอินซูลิน ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงได้ง่าย และเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานเมื่อเด็กโตขึ้น สาม กระดูกและข้อ โดยเฉพาะข้อเข่าและข้อสะโพกผิดปกติ เพราะต้องรับน้ำหนักมากเกินไป ส่งผลให้เด็กเสียบุคลิกภาพต่อไปในอนาคต จากอันตรายที่เกิดจากโรคอ้วนในเด็กวันนี้ เรามีแนวทางการรักษาโรคอ้วนเบื้องต้น ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้จากพฤติกรรมของเด็กๆมาแนะนำกันค่ะ หนึ่ง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับกิจกรรมหรือการดำเนินชีวิตประจำวันให้เหมาะสม หรือเรียกว่าการปรับเปลี่ยน Lifestyle Modification จัดกิจกรรมให้มีการเคลื่อนไหวไม่นั่งนั่งนอนนอน ดูทีวี เล่นเกม ควรใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตไม่เกิน สอง ชั่วโมงต่อวันค่ะ สอง การควบคุมอาหาร อาหารคืองดดื่มน้ำหวาน น้ำผลไม้ หรือน้ำอัดลม หรือดื่มน้ำเปล่า ถ้าอยากดื่มน้ำผลไม้ให้เปลี่ยนเป็นเจือจางเท่าตัว หรือกินผลไม้เป็นลูกๆแทน ซึ่งมีประโยชน์มากกว่า นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ทอด หรือมีไขมันสูง โดยเฉพาะฟาสต์ฟู้ด สาม ก็คือการออกกำลังกายชนิดแอโรบิก เช่น การว่ายน้ำระยะไกล การเดินเร็ว การปั่นจักรยานเป็นต้น ทำอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อย สาม วันต่อสัปดาห์ ครั้งละ สามสิบ นาที ท้ายที่สุดแล้วนะคะ เด็กๆจะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้หรือไม่นั้น บทบาทที่สำคัญของพ่อแม่ผู้ปกครองในการช่วยเหลือ หรือแก้ไขปัญหาโรคอ้วนในเด็ก เช่น สนับสนุนให้ลูกมีส่วนร่วมในการวางแผนการรับประทานอาหารอย่างมีประโยชน์ กระตุ้นให้เขาตระหนักถึงความสำคัญของการใส่ใจเรื่องอาหารการกินให้มากขึ้น ปลูกฝังความสำคัญในการดูแลรักษาสุขภาพ โดยจำกัดเวลาในการดูโทรทัศน์ และพาไปออกกำลังกายรูปแบบต่างๆร่วมกันเพื่อแสดงให้เห็นว่าพ่อแม่ใส่ใจเรื่องสุขภาพของทั้งตนเองและของเขาที่สำคัญใช้เวลากับเขาให้มากขึ้น คอยเติมกำลังใจและความมั่นใจให้กับเขา เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงขึ้นได้แล้วค่ะ